15 แล้ว อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนหุ้นดีกว่า
อ๋อ
คือบางทีเนี่ย
อ๋อ
การที่เรามองว่าเราขายหุ้นตัวนี้แล้วหุ้นตัวนี้เป็นยังไงอ่ะเป็นการมองหนึ่งมุม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามองทุกมุมคือเราเอาเงินไปทำให้มันได้ทวีคูณขึ้นไปอีกอ่ะ คือผมอาจขายตัวนี้มันไปต่อแต่ตัวนี้ผมไปเข้าใหม่มันขึ้นเร็วกว่ามันก็พอแล้วเพราะว่ามันทำให้ภาพรวมของผมมันโตเร็ว
เออ อ๋อเพราะฉะนั้นคุณฮงไม่กลัวขายหมู <chuckles>
ถามว่ากลัวไหมมันก็เจ็บใจนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คนเล่นหุ้นจะต้องเจอครับ
เพราะนะทุกคนต้องเจอนะไม่มีใคร่ไม่เคยขายหมูหรอก
ใช ก็
ผมว่าคนเล่นหุ้น
ครับ
สมัยนี้จริงๆแล้ว
ก็
ใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าคนที่ขายได้จุดสูงสุดกับคนที่ซื้อได้จุดต่ำสุดเนี่ยมีอยู่2ประเภทคือ อะไรนะ คนขี้โม้กับคนที่ตายไปแล้วหรืออะไรประมาณนี้ผมเคยอ่าน
คือมันไม่มีอยู่จริง
สุภาพไม่มีอยู่จริงครับ
<chuckles> คือมันไม่มีอยู่จริง
ครับ
คีโมชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ว่ากันอย่างนั้นคุณฮงถ้าเกิดว่าคุณฮงเนี่ยเกิดติดหุ้นขึ้นมาคุณฮงขาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนั้นมันเป็นหุ้นที่ดีจริงๆคุณฮงว่าไง
ครับ คือผมอะ
แล้วมันลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ จริงๆเหตุการณ์แบบนี้จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าหุ้นดีจริงเนี่ย มันจะคือกำไรมันออกมาเติบโตแผนธุรกิจนักลงทุนเริ่มมองเห็นโอกาสที่หุ้นที่มีเรื่องราวแบบนี้จะสวนทางกับพื้นฐานของมันที่ดีเนี่ย มันมีโอกาสแต่ว่ามันน้อย
อืม
แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยบางทีผมก็ยอมตัดขาดทุนออกไปเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าที่ผมคิดว่ามันดีผมอาจจะคิดผิดผมก็ขายออกไปก่อนถ้าเกิดว่าบางทีผมตกรถบ้างอ่ะผมก็จะถือว่าผมเป็นการป้องกันความเสี่ยงผมก็คิดแบบนี้แทน
ครับผม อืม อ๋อ ครับผม
เพราะว่าผมว่าโลกการลงทุนมันไม่มีอะไรเป๊ะๆไงเวลาเรามองว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรเป๊ะๆเพียงแต่ว่าครั้งที่เรากำไรต้องกำไรเยอะๆเงี้ยผมว่าพอเราคิดแบบเนี้ยเราอยู่ในตลาดแล้วเราไม่ทุกข์ใจไงแต่ถ้าเราคิดแบบว่าขายแล้วไปต่อ
อืม ครับ
หรือคัดแล้วเด้งอะไรเงี้ยผมว่ามันเราทุกข์ตลอดเวลาที่เราเล่นหุ้นนะ
อ่า
โอ้ครับ
<chuckles> คุณฮงเวลาหุ้นแต่ละตัวที่คุณฮงเข้าไปดูอย่างเงี้ย คุณฮงจะวางเป้าหมายไว้อยู่แล้วใช่ไหมฮะเป้าหมายที่คุณฮงต้องการเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
คือ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมก็ต้องการ 30% นะครับ คือ
นั่นคืออย่างน้อยนะครับ
อย่างน้อยเพราะว่าถ้าผมต้องการ 5-10% อ่ะมันไม่คุ้มค่าเสี่ยง
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผมตั้งขาดทุนที่ 8% ถ้าผมก็ต้องการแค่ 8% มันก็เหมือนเท่ากันแต่ถ้าผมต้องการสัก30อย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
ผมขาดทุนตัวละ 7% 8% สมมุติผมโดนไป 3-4 ตัวผมได้คืนตัวเดียว 30% ผมก็ cover หมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะถือว่าผมอะ limit ขาดทุนไว้ละไม่เกิน8
อืม
แต่ว่าข้างบนผมต้องขอเยอะหน่อยเพราะผมเป็นคนเลือกไง
เออ
ใช่ไหมคือ
เออ
ในสนามนี้เราเลือกได้เราก็ต้องเงื่อนไขสูง
อืมฮึ
ผมคิดว่าถ้าเราเลือกได้แต่เงื่อนไขเราแบบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันแบบเอ้ยคุณน่าเสียดายนะทำไมคุณไม่ตั้งเงื่อนไขให้มันสูงๆหน่อยให้คุณ save ตัวเอง ครับ
อืมครับคุณฮงครับณวันนี้หลายคนอยากรู้แล้วแหละคุณฮงชอบยังดูว่าอุตสาหกรรมกลุ่มไหนยังไงยังไปได้อยู่
ณช่วงนี้ ผมคิดว่า เรื่องของการท่องเที่ยวก็ดูตัวเลขนักท่องเที่ยวอะไรปีนี้ก็ดีนะครับแล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวจากรัสเซียเนี่ยโตมากเลยครับจากจีนอะไรเงี้ยผมก็ดูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็น
อือฮึ อืม
ดูเหมือนกับดูตัวเลขอะครับ
ครับ
ก็คิดว่าอุตสาหกรรมนี้ภาพรวมดูสดใสดีนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมาเลือกหุ้นหรืออะไรอย่างงี้คุณฮงก็ <chuckles> ต้องเลือกอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้ว
แต่ว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าหุ้นในอุตสาหกรรมนี้แพงแพงหรือยัง
เออ
ครับคือบางทีอุตสาหกรรมดีอ่ะนักลงทุนก็อ่านออกด้วยไงแล้วหุ้นมันรับข่าวไปแล้วเราจะต้องไปดูอีกทีนะครับว่าเออหุ้นแต่ละตัวในอุตสาหกรรมนี้มันขึ้นมาเยอะหรือยัง
ใช่ อืม
มันเทรดที่ PE กี่เท่าอะไรอย่างนี้ด้วยเพียงแต่ว่าถ้ามองเป็นภาพอุตสาหกรรมแล้วก็นอกจากท่องเที่ยวผมว่า
ครับ
หุ้นอสังหาริมทรัพย์
ครับ
คือผมดูตั้งแต่เกิดวิกฤตเนี่ยตัวเลขของ Market Share ของ ผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดหุ้นน่ะมันกินแชร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าหุ้นหลายตัวบางตัวก็ยังไม่ค่อยไปไหนบางตัวก็เงินปันผลใช้ได้เลยนะแต่ว่าอาจจะต้องไปดูอีกทีว่า
อ๋อ อืม
ราคาหุ้นแพงหรือเปล่าครับ
นับว่าเป็น2อุตสาหกรรมที่คุณฮงดูไว้ณวันนี้
ที่ผมมองว่าภาพอุตสาหกรรมมันก็แต่ว่าอสังหาริมทรัพย์มันจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงคือถ้าดอกเบี้ยยังเป็นขาขึ้นเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อกำลังซื้อของหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
ก็ต้องดูด้วยว่าคนยังมีกำลังซื้ออยู่หรือเปล่าเศรษฐกิจมันโตไปได้หรือเปล่า
เพียงแต่ ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับโอ้วันนี้ขอบคุณคุณฮงมากครับได้ทั้งความรู้เทคนิควิธีการแนวคิดแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดว่าคนหลายคนถ้าเกิดมาฟังคุณฮงก็อาจจะได้กำไรหลายๆเท่าอย่างคุณฮงก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณฮงมากครับ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือการลงทุนอย่างมีแนวคิดอย่างมีหลักการผมสังเกตได้นะครับว่าคุณฮงเป็นคนที่ศึกษาอะไรรู้ให้จริงรู้ให้ลึกแล้วเขาก็มีประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเขาเนี่ยมีการจำกัดความเสี่ยงของตัวเขาเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีลากันไปก่อนครับสำหรับถอดรหัสเซียนพบกันสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ